อืม
ตื่นแล้วเหรอ
อ่ะ นี่ฉันหลับไปเหรอ
จำไม่ได้แล้วสิ
อืม งั้นคืนนี้เราดื่มฉลองกัน
ฮะ
ขวดนี้แหละ ขวดนี้เป็นไง
หลังดื่มแชมเปญก็ดื่มเบียร์ต่อแล้วก็ทำขวดแตก อ่ะเละเทะไปหมดเลย
อืม ทั้งหมดที่คุณเล่ามาเนี่ยฉันยังไม่เมานี่นา แล้วต่อจากนั้นล่ะ
ต่อมาคุณดื่มเบียร์ไปกระป๋องหนึ่งแล้วก็เมา จากนั้นคุณก็เริ่มเล่าเรื่องครอบครัวของคุณ พ่อที่ให้แต่เงินกับคุณส่วนแม่คุณก็ติดพนันพวกท่านไม่รักคุณ ก็เลยอยากตามหาคนที่รักคุณ ซึ่งก็คือผม แต่คุณคิดว่าผมไม่ได้รักคุณ แล้วคุณก็ร้องไห้ร้องไปร้องมาคุณก็หลับตรงโซฟานี่แหละ ตอนแรกก็กะว่าจะพาคุณไปที่เตียงแต่คุณหลับไปแล้วผมก็เลยไม่ปลุกดีกว่า
ไม่นะหมดกันคะแนนที่ฉันอุตส่าห์สะสมมานานนะ
ไม่หักคะแนนหรอกนะ
ไม่หักคะแนนเหรอ
ไม่หัก เราผ่านความยากลำบากมากมายและได้เปิดใจกัน ผมควรเพิ่มให้สิ
จริงเหรอ
จริงสิผมออกไปซื้อมื้อเช้ามา ตรงนั้น
เย่ พูดแล้วนะ ว่าจะไม่หักนะ
ไม่หักไม่หัก ไม่หัก
อร่อย